คุณผู้ชมครับ เรื่องที่น่ากลัวอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกานะครับ ฉลามดุนะครับ บุกใกล้หาดโจมตีนักท่องเที่ยว สี่ คนภายใน สอง ชั่วโมง เจ้าหน้าที่เตือนด่วนอย่าเข้าใกล้นะครับ สำนักข่าวต่างประเทศ ซี เอ็น เอ็น นะครับเขามีการรายงานเหตุการณ์ระทึกขวัญที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกานะครับ เมื่อฉลามบุกโจมตีนักท่องเที่ยวภายในเวลาไม่ถึง สอง ชั่วโมง บริเวณใกล้ชายหาด South Padre รัฐเท็กซัสนะครับ เมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ซึ่งตรงกับวันชาติพอดีเลย <laughs> ส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บใน สี่ รายครับ ตามรายงานของสื่อท้องถิ่นก็บอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาสายๆของวันที่ สี่ กรกฎาคมตามเวลาท้องถิ่นนะครับ การบุกโจมตีของฉลามกัดเหยื่อเคราะห์ร้ายที่กำลังว่ายน้ำในทะเลมากถึง สี่ รายในเวลาแค่ สอง ชั่วโมง โดยเป็นชาย สอง รายและก็หญิง สอง รายนะครับ โดยหญิงรายหนึ่งนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสเนื่องจากถูกฉลามกัดบริเวณน่องนะฮะ จนเนื้อฉีกแหว่งขาดนะครับ โห ไปหนึ่งข้างเลย เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลขณะเดียวกันยังไม่ทราบอาการบาดเจ็บของชายดังกล่าวอีกคนหนึ่ง เนื่องจากสถานการณ์นั้นยังไม่ดีขึ้น ในขณะที่เจ้าหน้าที่จึงออกประกาศเตือนประชาชนให้ระวังฉลามขณะลงเล่นน้ำทะเลด้วยนะครับ ขณะเดียวกันทางด้านนายแพทริก แมกดันตี้นะครับ ซึ่งเป็นนายกเทศมนตรีเกาะเซาท์ปาดรีเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าเราขอส่งกำลังใจและก็คำอธิษฐานไปให้ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและครอบครัวของพวกเขาด้วย และก็เราหวังว่าพวกเขาจะฟื้นตัวในเร็ววันนะครับ ทำอะไรไม่ได้นะฮะ นอกจากภาวนาอย่างเดียว นะครับ อันนี้ก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ บ้านเราไม่เคยมีเหตุการณ์อย่างนี้นะ ของเราก็แค่ปลาตอด <laughs> ไม่ถึงขนาดฉลามบุกเข้ามาขนาดนี้นะ